เจริญสุขทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคย นะ หัวข้อธรรมวันนี้ก็คือ น้ำฝนวันวิสาขบูชา ที่ผ่านมา อาตมาจะมาอธิบาย เกี่ยวกับน้ำฝนวันวิสาขะ มีคุณประโยชน์อย่างไร อันนี้ต้องไว้สำหรับบุคคลที่มีความเชื่อและมีประสบการณ์ ได้สัมผัส ได้ใช้จริงแต่ถ้าใครบอกว่า น้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชาหรือน้ำฝนวันวิสาขะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ปล่อยเข้าไป แต่ที่อาตมาเคยใช้ต้องใช้คำว่าอาตมาเคย ใช้ นะเคยได้สัมผัส มีอานุภาพมาก แต่ก่อนอื่น เรา จะต้อง น้อมระลึกถึงว่าวันวิสาขะคือวันอะไร ไม่ใช่ว่าน้ำฝนที่ตกทั่วไป จะได้ผล จิตของเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เพราะวันวิสาขะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้วิธีเก็บ เมื่อท่านที่ติดตามอยู่ ก็ตั้งใจ เราจะมีศีลมีธรรมกันก่อน สำหรับฆราวาสผู้ครองศีลห้านะ อาตมาจะนำให้ ถ้าผู้ที่ทำปฏิบัติตามอยู่แล้วก็น้อมใจตาม ผู้ที่เข้ามาดูใหม่ ก็พิจารณาไปเรื่อยๆว่าสิ่งใด ถูกจริต ชอบหรือไม่ชอบ ทุกท่าน ก่อนอื่นให้เรามีศีลมีธรรม ตื่นเช้ามา เราลุกจากที่นอนเราก็มีศีลห้าทวนศีลของเราก่อนเลย นะ เราทวนศีลของเราก่อนเลยห้าข้อ เช้ากลางวันเย็นมืดค่ำหรือก่อนนอนเราก็ทวนศีลของเรา เป็นผู้มีศีลปกติ ย่อมอยู่เป็นสุข ทุกท่านตั้งใจ พร้อมที่จะมีศีลสำรวมในศีลพร้อมกันสำหรับฆราวาสผู้ครองศีลห้านะ เปล่งวาจาตาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดโกหก ข้าพเจ้าขอเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดมึนเมาให้โทษ ทำเช่นนี้ ศีลของเราก็สำรวมทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิตยิ่งดี เมื่อเราระลึกสำรวมศีลอยู่ทุกขณะจิต เราย่อมอยู่เป็นสุขทั้งตัวเองและญาติทั้งหลาย เมื่อเรามีศีล เป็นพื้นฐาน ต่อไปเรามาบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมกับขอขมากรรม ทุกท่านน้อมใจตาม สาธุอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระธรรมเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆเจ้า หลวงปู่สดวัดปากน้ำ คุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และจะมีขึ้นในอนาคต ต่อไปเป็นการขอขมากรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อคุณพระพุทธเจ้า ต่อคุณพระธรรมเจ้า ต่อคุณพระสังฆเจ้า ต่อคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ต่อคุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ต่อสรรพสัตว์โลกน้อยใหญ่ ต่อหน้ารับหลัง ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอาจจะมีขึ้นในอนาคต ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรดงดโทษกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในการปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นอภัยทานตั้งแต่บัดนี้เถิด เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์ พระรัตนตรัยเราได้ตั้งจิตบูชาบริสุทธิ์แล้ว การอโหสิกรรมเราได้ทำแล้ว ต่อไปเป็นการถวายมหาทาน อาตมาก็จะเป็นผู้ที่นำญาติโยมทั้งหลาย ถวายทานนะ จะใช้ธนบัตรใบละ20 บาท หรือใครจะเริ่มที่1 บาท 2 บาทก็ได้นะ ทุกท่านตั้งใจไว้เลยระลึกไว้เลยว่าระลึกตรึกไว้เลยว่า บุญไม่ได้อยู่ที่เงินนะ บุญไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่เงินหรือว่าสิ่งมีค่าทั้งหลายเนี่ยเป็นแค่วัตถุทานที่เชื่อม ให้สำเร็จประโยชน์ ทั้งตัวเองและส่วนรวมนะ ถ้าใครบอกว่าเป็นพระห้ามจับเงินจับทอง เราก็ปล่อยเขา เพราะอาตมานำสื่อตรงนี้มาเป็นสื่อในการสอนนะ เพราะปัจจุบันนี้ รักษา เข้าโรงพยาบาล ขึ้นรถลงเรือจะทำอะไร เขาก็คิดเงินละหมด ใครจะว่าเราปล่อยไป เราอย่าไปว่าเขาพอ ทุกท่าน ถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็ขอให้เป็น เจ้าภาพเป็น ส่วนหนึ่งนะ เรามาร่วมกัน ตั้งจิตให้ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เงินปัจจัย ขอถวายเป็น มหาสังฆทาน มหาวิหารทาน มหาธรรมทาน ด้วยบุญกุศลในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้า และญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ได้สำเร็จมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ความยากจนขัดสน ต้องอดต้องรอต้องขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย จะข่มเหงข้าพเจ้าไม่ได้ น้ำดินไฟลม จงสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เป็นโทษแก่ข้าพเจ้า พยามารบริวารทั้งหลาย อย่าได้ช่องขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ขอแผ่อุทิศบุญนี้ให้ญาติทั้งหลาย สรรพสัตว์โลกทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน แผ่อุทิศไปถึงพระแม่ธรณีพระสยามเทวาธิราชพญายมราชท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสท้าวเวสสุวรรณ ท้าวสักกะเทวราชจอมเทพทั้งหลาย แผ่อุทิศให้เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีทุกตัวตนนักรบโบราณและบริวารทั้งหลายจงสำเร็จและมีความสุขในบุญของข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิด อาตมาก็ใส่ไว้ ก็จะไปใส่ตู้นะสำหรับท่านที่ สะดวกในการมาวัด เราก็ไปใส่ตู้ ทำบุญที่วัดใครที่ไม่สะดวกเราก็ใช้ระบบโอนเงินทางโทรศัพท์เอาวัดใดก็ได้ที่เราศรัทธาที่เราอยู่ใกล้ที่เรามีความรู้สึก ศรัทธานะ โอนจะบาท2 บาท5 บาท10 บาทเราโอนไปเถอะ ขอให้เราได้ทำทุกวันวันละ2 รอบ3 รอบยิ่งดี ทำทุกวัน ท่านจำไว้เลยว่าบุญไม่ได้อยู่ที่เงิน คุณจะเงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยวอยู่ที่หนึ่ง คำอธิษฐานบารมี และจิตของเราตั้งมั่น ผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ทานบริสุทธิ์นี่แหละ ครบ เมื่อศีลของเรา บริสุทธิ์ทานของเราบริสุทธิ์ต่อไปทุกท่าน เรามาเจริญเมตตา เรามาแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์โลกทั้งหลายถึงความพ้นทุกข์ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะเราไม่ได้มานั่งสมาธิ เราเพียงแค่มาเจริญเมตตาหรือ ทำจิตให้เป็นเมตตาไม่มีประมาณ ทุกท่าน ตั้งใจให้ดี รวมใจให้สบาย ตามลมหายใจเข้าไปสุดโล่งๆโปร่งสบายอยู่กลางท้อง หายใจยาวๆลึกๆตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องตรงสะดือ หายใจโล่งๆโปร่งสบาย ตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องตรงสะดือ นึกว่ามีเส้นด้ายแทงจากสะดือทะลุหลังเอวขวาทะลุซ้าย เป็นเครื่องหมายกากบาทอยู่กลางท้องตรงสะดือ เอาใจของเราไปจุดอยู่ตรงกลางจุดตัดของเส้นด้าย เมื่อใจของเราไปจุดอยู่ที่จุดตัดของเส้นด้าย ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยคาถาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังให้จิตของเราสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่ส่งออก อรหังแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ สัมมาอรหังเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เมื่อจิตเราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยดวงจิตดวงบุญดวงบารมีของเรา จะสว่างไสวเต็มธาตุเต็มธรรม ให้ท่านเจริญเมตตาด้วยคาถาว่า สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหังเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญเป็นการเจริญเมตตา ไม่มีประมาณ แผ่ความสุขความเจริญไปถึงสรรพสัตว์โลกทุกผู้ทุกนาม ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายเป็นการอนุโมทนาบุญ เป็นการรับกุศลผลบุญโดยมีคุณพระรัตนตรัยเป็นประธาน สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย ให้เราภาวนาไปเถิดทุกค่ำเช้า วันละเป็นร้อยเป็นพันยิ่งดีเป็นหมื่นยิ่งดี ยิ่งเจริญเมตตา อานิสงส์เมตตามีทั้งหมด11ประการให้เราไปศึกษา สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายเถิด มีสติมีสติมีสติ ก็เจริญสุขทุกท่าน วันนี้ก็อาจจะมาพิเศษหน่อยหลังไปนิดนะ ตกค้างก็คือ วันวิสาขบูชา หลายท่านอาจจะบอกทำไมไม่มาก่อน ทำไมไม่เทศก่อนวันวิสาขะ วันนี้ มาแสดงธรรมเรื่อง น้ำฝน วันวิสาขะ น้ำฝนวันวิสาขะนี้ มีอานุภาพมาก มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ในตัว ไม่ต้องไปปลุกเสก ไม่ต้องทำอะไร นะ มีพิเศษอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแค่เราทำเป็น ยังไง วันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันสำคัญ3 วันนี้ ให้เรา ไปเตรียมภาชนะ ที่สะอาด วางไว้กลางแจ้ง นะวางไว้กลางแจ้ง ที่ไม่ติดชายคา ไม่ใช้น้ำฝนจากชายคานะ วางไว้กลางแจ้ง และเราก็ นำน้ำนั้นแหละมาระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะวันวิสาขบูชาเป็นวันที่ ประเสริฐสูงสุด เป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ของบรมครูของสรรพสัตว์โลก เมื่อเราได้น้ำมาแล้ว เราก็มาน้อมระลึกถึง ความประเสริฐอันยิ่งไม่มีประมาณ จะใช้ยังไง ใคร ที่ต้องการสิริมงคลก็ใช้ดื่มใช้อาบ ลูบหน้าทาตัว ใครที่ป่วยโดนคุณไสยโดน ยาสั่งโดนเดรัจฉานวิชาทุกชนิด เพียงแค่ใช้น้ำฝนวันวิสาขบูชา โดยน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หายเลย หายทันทีรับรองได้ ให้หมอผีหมอสางเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่ หายหมด แต่ติดอยู่ครั้งเดียวติดอยู่อย่างเดียวคือถ้ามันเป็นกรรมที่แก้ไขไม่ได้ที่เขาเรียกว่าอเตกิจฉาคือกรรมที่แก้ไขไม่ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับไปนะ กรรมที่แก้ไขไม่ได้เท่านั้นที่แก้ไม่ได้ แต่ถ้ากรรมที่แก้ได้จากหนักจะเป็นเบา จากเบาจะสลายหายไป ถ้าท่านใดที่ฟังแล้วเข้ามาดูแล้วแล้วรู้สึกว่า น่าจะ สนใจ มีประโยชน์ให้ท่านนำไปใช้ ปีต่อไป นะปีต่อไป ให้ท่านได้นำทำเช่นนี้ แล้วเก็บไว้ นะถ้าเราได้มาสักครึ่งแก้วแล้วก็ผสมน้ำสะอาดน้ำดื่มของเราเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ใครจะว่ายังไงจะว่าอย่างงู้นจะว่าอย่างนี้ปล่อยเขาไปเถอะเพราะมันเป็นสิทธิของเขา แต่ถ้าใครป่วยจากลมเพลมพัด คุณผีคุณคนหรือคุณเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่กระทำการแกล้งเรา เราเอามาดื่มเอามาทาหน้าลูบตัว ล้างหัวหายหมด หรือบ้านไหนที่โดนกระทำของ โดนเสกสิ่งไม่ดีหรือเอาของไม่ดีมาโยนใส่บ้าน เราเอาน้ำฝนวันวิสาขบูชาเนี่ยแหละ ใส่น้ำผสมไปแล้วพรมให้ทั่วบ้าน เดรัจฉานหายหมด อันนี้คือเคล็ดลับนะ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไปให้พระเกจิเสกไม่ต้องเพราะเกจิเสกไม่ได้อาตมาบอกเลยว่าเกจิเสกไม่ได้ ให้ท่านเตรียมและสำรวมให้ดี